ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องทับมาออนทัวร์ ออนไลน์นะครับ วันนี้พามาเที่ยวทะเลนะครับ คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงวันหยุดนะครับ ที่ผมถ่ายนี่นะคือเป็นวันวิสาขบูชานะครับ ก็จะเป็นวันหยุดของ พี่น้องไทยหลายๆท่านนะครับที่ เป็นชาวพุทธนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับคือวันวิสาขบูชานะครับ ก็ ผมมาในอยู่ในจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวหัวแหลมบ้านปากคลองนะครับ จุดชมวิวหัวแหลมปากคลองนะครับ ของเทศบาลตำบลแกลงนะฮะกระเฉดนะครับ ก็จุดตรงนี้ก็จะเป็น จุดท่องเที่ยวที่คนนิยมมากัน เหมือนกันนะครับ คือก็จะเป็นจุดพักผ่อนนะครับจุดพักผ่อนจุดนั่งเล่นแล้วก็ จุดชมวิวนะครับ ที่เห็นอยู่นู่นนะฮะฝั่งนู้นนะคือเกาะเสม็ดนะครับ นู่นนะเห็นริบๆอยู่นู่นนะคือเกาะเสม็ดนะครับ ก็จะอยู่ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะเราก็จะเห็นไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เกาะเสม็ดหรือเกาะแก้วพิสดารนะฮะ ตาม วรรณคดีของสุนทรภู่นะครับ ก็ในจุดตรงนี้นะก็จะมี เกี่ยวกับ หุ่นปูนปั้นของสุนทรภู่ไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวของวรรณคดีนะครับ นี่นะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนู่นนะครับ ด้านบนที่เห็นอยู่ สูงสุดนู่นนะฮะเป็นสุนทรภู่นะครับ นู่นนะครับ แล้วก็ซ้ายมือมาหน่อยนะจะเป็น สุสาครนะครับ ขี่ม้าดินมังกรนะครับ แล้วก็ ถัดมา ทางขวานี่นะ ด้านบนน่าจะเป็นสุนทรภู่นะครับ แล้วก็อยู่ด้านใต้นี้นะคือนางเงือกนะครับ แล้วก็อยู่ด้านไกลๆตรงนู้นนะฮะคือ นางผีเสื้อสมุทรนะครับ ก็ตัว วรรณคดีเหล่านี้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องราว ในวรรณคดีของสุนทรภู่นะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมเดินลงมาในฝั่งตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ คือใกล้ๆก็จะเป็นอ่าวมานะครับก็จะมี นักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปนะครับเห็นนะตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินนะครับ มีโขดหินซึ่งก็จะมีหลายๆรูปร่างนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเดินไปบริเวณนู้นนะครับตรงนู้นก็จะมี นักท่องเที่ยวที่มาเล่นเรือกันนะครับ นะครับ ก็จะเป็นพวกเรือคายักนะครับเรือพายคนเดียวนะครับ นี่นะก็บรรดาเหล่านักท่องเที่ยวนะครับที่ แวะเวียนพายเรือกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวขึ้นไป เดินชมบนสันเขื่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนที่ก็ทำไว้กันคลื่นนะครับ กันความแรงของคลื่นทะเลที่จะมาปะทะยัง พื้นแผ่นดินใหญ่นะครับ บรรดานักท่องเที่ยว คนที่ ชอบเกี่ยวกับเล่นทะเลเล่นน้ำนะครับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ อ๋อนี่นะครับ ก็จะเป็น ชาวไทยนะครับ จะขึ้นไปด้านบนดีกว่านะครับ ผมมาเคยมาเที่ยวตรงนี้นะครับแต่ไม่เคย เดินขึ้นมาบนสันเขื่อนนะครับ นี่นะ บนสันเขื่อนนะครับ ด้านล่างก็จะมีคนมาตกปลาด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างนะคนตกปลานะครับ บริเวณสันเขื่อนนะก็จะเดินไม่ยากนะครับ คือถ้าใครอยากจะมาเดินเล่นหรือมาสัมผัสบรรยากาศลม ทะเลนะฮะ ช่วงที่ แดดร่มลมตกนะช่วงเย็นๆนะครับ มาเดินเล่นได้นะครับ แต่ต้องมาช่วงนั้นนะช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงที่ไม่มีแดดนะครับ ถ้าช่วงกลางวัน เที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้นะฮะแดดจะค่อนข้างจะร้อนนะครับ ตอนนี้ก็แดดแรงอยู่นะครับที่ผมเดินมาเดินเนี่ยนะครับ ตรงนี้ถ้าปลายสุดตรงนู้นนะครับ ปลายสุดตรงนู้นนะจะมีประภาคารนะครับ ตอนคืนนี้ก็จะเปิดไฟนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเราจะเห็นเกาะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3-4 เกาะนะครับ นี่นะ ก็จะมี เป็นเกาะที่มี ผูกพันกับสุนทรภู่นะครับแล้วก็มีเรื่องราวนะครับ นี่นะเดี๋ยว มาตรงนี้นะครับมาใกล้ๆตรงนี้หน่อยนะครับ ก็คงไม่ต้องเดินไปถึงสุด ปลายทางด้วยนะครับ สุดสันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเอาแค่ตรงนี้นะครับนี่นะ ก็ตรงนี้เราจะเห็นเกาะกันนะครับ ในฝั่งตรงนู้นนะครับ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นเขาแหลมย่านะครับนะที่ผมชี้นู่นนะเป็นเขาแหลมย่านะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเกาะเสม็ดนะฮะหรือเกาะแก้วพิสดารนะครับ ซึ่งเป็น ปรากฏชื่อในวรรณคดีของสุนทรภู่นะครับ นี่นะก็จะเป็นเกาะนี้นะ หรือเกาะแก้วพิสดารนะครับส่วนเกาะนี้นะฮะ เกาะนี้จะเป็นเกาะมีชื่อว่าเกาะกูดีนะครับ นี่นะเกาะกูดีนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกาะนะที่อยู่ใน วรรณคดีของสุนทรภู่เหมือนกันนะฮะเกาะนี้นะเกาะกูดีนะครับ นี่นะส่วน เกาะเล็กๆ2เกาะ3เกาะนู่นนะ อันนี้บอกตรงไม่รู้จักชื่อจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาลงไว้นะจะเป็นชื่อในภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ชื่อที่ชาวบ้านเรียกนะไม่มีนะครับ จะเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยนู่นนะครับ นี่นะก็ ใครที่อยากจะไปเที่ยวเกาะแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสไปที่เกาะเสม็ดนู่นนะครับ ที่เกาะเสม็ดนะ เขาก็จะมี เช่าเหมาเรือได้นะครับที่จะมาเที่ยวเกาะเล็กๆนะครับอย่างเกาะกูดีหรือเกาะที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะก็วันนี้นะได้ พามาให้ชมใกล้ๆนะครับ ส่วนในช่วงนี้นะที่เกาะเสม็ดนะ ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังอยู่ในช่วงของโควิดนะครับมีการปิด ให้ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าอยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปเที่ยวนะก็ต้องรออีกสักพักนึงนะครับ ก็คิดว่าอีกไม่นานเท่าไหร่นะก็คงจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมกันนะครับ นี่นะก็เกาะที่น่าสนใจนะก็จะมีอยู่เนี่ยนะ 2-3 เกาะนี่นะครับ นี่นะถ้าเรามายืนตรงนี้นะเราก็จะเห็น ชายหาดนะครับ นู่นนะชายหาดขาวที่เดียวนะครับ